มันกินยังไงแม่ กินทั้งตัวเลยเหรอ ไม่เคยกินเลยอ่ะ แม่มันจะกระดึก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 อย่างนี้ป่ะ
ไม่ค่ะ มันตายแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
มันแตก
เริ่มค่ะ
เชื่อป่ะเคยดูแต่ในทีวีแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่กล้ากินอ่ะ ถ้าหนูกินไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่อร่อยนะ แต่หนูกินไม่เป็นโหตามันมีขนด้วยนะมึง
เอาน้องถ้าน้องกินผลได้ก็กินอ่ะ
โหตากูเห็นหน้ามันอุ้ยอ่ะให้ดูก่อนนะ ขาก็หัว
น้องสู้ๆ
อันนี้ยากกว่าอึ่งอีกป้าอันนี้ยากกว่าอึ่ง
เอ้ยกินเลย เร็ว
สองสาม
โอ๊ยมัน ขาขามันเกี่ยวป้า
ๆ มันยังไม่ตายน้อง
อ้าวมันไม่ได้อะแม่แป๊บนึงนะหนูไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะมันดีแต่หนูไม่เคยกิน
มานี่เรียกมามามาไม่ต้องแล้ว
นี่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 
เอา หนูขอโทษนะทุกคนเห็นสันหลังมันไหม
ทางนั้นหม่ำไม่หยุดเลยค่ะ
ป้าเป็นไงมั่ง
อร่อย
ขอบคุณนะคะแม่ขา
จริงๆอ่ะมันจะรู้สึกยืดๆอ่ะตรงที่มันเป็นหัวไม่